เค มาถึงเรื่องที่สองครับ เรื่องเกี่ยวกับ เอ่อเงินเงินทองทองกันนิดนึงครับ ล่าสุดมันมีเงินเนี่ยไหลทะลักเข้าไปในกองทุนที่ไต้หวันจำนวนมากจนเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Money Flood นะ หรือว่าเงินมันท่วมนั่นเองนะ ทาง Bloomberg ครับ ออกรายงานปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Money Flood หรือว่าเงินทุนไหลทะลักเข้าไปในกองทุนที่เรียกว่า อี ที เอฟ หรือ Exchange-Traded Fund นั่นเองนะ ของประเทศไต้หวันนะ เอ่อ ก็ มีเงินเนี่ย ถูกดึงดูดแล้วก็ลงทุนมากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้าไปที่เกาหลีใต้แล้วก็จีนอีก ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมารู้จักกองทุนที่ชื่อว่า อี ที เอฟ กันนิดนึง ผมพูดหลายรอบเนาะ แต่ว่าขออนุญาตขยายความนิดนึงว่า อี ที เอฟ คืออะไร มันคือกองทุนรวมดัชนี ที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นี่แหละก็ได้รับการรับรองนะ แล้วก็เป็นกองทุนที่ผสมผสานครับ ทั้งหุ้นหรือตราสารหรือ สินทรัพย์ต่างๆเข้าไว้ด้วยกันนะ แล้วก็มาแบ่งขายเป็นหน่วยลงทุน มันก็เลยทำให้การซื้อขายเนี่ยสะดวกครับ แทนที่เราต้องซื้อทรัพย์สินทั้งก้อน หรือว่าเงินเราไม่พอที่จะซื้อหุ้นบางตัว หรือว่าจำนวนหุ้น Big Cap ใหญ่ๆมากๆในต่างประเทศเนี่ย มันซื้อไม่ได้ใช่ไหม ก็เอามารวมเป็นกองทุนครับ พอรวมเสร็จแล้วก็มันแบ่งเป็นหน่วยย่อย ทำให้การซื้อขายเนี่ยง่ายขึ้น มันก็เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในสินทรัพย์หรือดัชนีต่างๆ แบบมีประสิทธิภาพด้วยต้นทุนที่น้อยหน่อยนั่นเองนะอ่ะฟังพอเข้าใจใช่ไหม เพราะบางทีเราซื้อกองทุนบางกองทุนไม่ได้เนื่องจากว่าเขามีมินิมัมในการซื้อใช่ไหม อี ที เอฟ พวกนี้ก็ไปซื้อมาแล้วก็มาแบ่งเป็นหน่วยย่อยนั่นเองนะ ทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วอะไรเป็นปัจจัยหนุนของเหตุการณ์ที่เรียกว่า Money Flood ในไต้หวันครับ ก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นจากพลังของ นักลงทุนรายย่อยครับ ที่ลงทุนในไต้หวันเนี่ยราวๆสองล้านคนครับ เขาได้เข้าร่วมแผนการลงทุนแบบประจำปี ทำให้มีเม็ดเงินประมาณ ห้าร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์ไหลเข้าไปที่ ไทย X อี ที เอฟ เอ่อ ไทย X ก็คือ ไต้หวันนะ เอ่อ ที เอ ไอ ไทย X เอ่อ อี ที เอฟ ทุกเดือน มันก็เลยมีการปรับตัวครับ คนกลุ่มนี้ก็มักจะซื้อเพื่อหวังผลระยะยาวนั่นเองนะ พอมีคนเข้าไปมันก็เลยทำให้คนสนใจมากขึ้นนะครับ การที่สนใจมากขึ้นเนี่ยเกิดจากความเชื่อมั่นของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ คือวันนี้ใครๆก็พูดเรื่อง เอ ไอ ใครๆก็พูดเรื่อง computing ใครๆก็พูดเรื่องของเทคโนโลยี นั้นไอ้เทคโนโลยีหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันชาญฉลาดเนี่ยมันต้องการเซมิคอนดักเตอร์หรือแผงวงจรคุณภาพสูงนะ แล้วใครเป็นคนผลิตก็ ที เอส เอ็ม ซี นั่นเองก็คือไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company นะครับ ก็เป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลกครับ แล้ว อี ที เอฟ กองเนี้ยก็ลงทุนใน ที เอส เอ็ม ซี นั่นเองนะ เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยอยู่กับ ที เอส เอ็ม ซี ครับ ก็เลยทำให้เงินเนี่ยไหลเข้าสู่ภูมิภาคไต้หวันเนี่ยสูงมากถึง หกพันสองร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ มันก็เยอะมากนะ แล้วก็เนื่องจากพอมันเป็น อี ที เอฟ มันก็เลยทำให้เข้าถึงง่าย แล้วก็การลดค่าธรรมเนียม แล้วก็การแบ่งหุ้นเหล่านี้ให้มันเป็นหน่วยย่อยๆ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยอยากที่จะลงทุนได้ แล้วก็สามารถลงทุนได้ง่ายขึ้น ภาพรวมนะครับ ตลาดของไต้หวันเองก็แข็งแกร่งขึ้นนะครับ แม้ว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะขายสุทธิจะขายหุ้นเนี่ยในไต้หวันไปกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์ไปแล้วในปีนี้นะ แต่ว่าดัชนี ไทเอ็กซ์ เนี่ยกลับลดลงเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงหรือว่าสะท้อนให้เห็นครับว่าไอ้กองทุน ไทเอ็กซ์ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆนะ แล้วก็ดึงดูดนักลงทุนเข้ามาในประเทศมากยิ่งขึ้นนะ ผมพูดถึง ไทเอ็กซ์ มาหลายรอบแล้ว นั้นผมบอกชื่อเต็มนิดนึงแล้วกันเผื่อใครไป search หรือว่าไปตามหาจะได้รู้จักนะครับ ก็คือไต้หวัน Capital Capitalization Weighted Stock Index นะครับ ซึ่งเป็นดัชนีของตลาดหลักทรัพย์ในไต้หวันนะ ที่ชื่อว่าอันนี้เป็นของไต้หวันนะ ก็คือไต้หวัน Stock Exchange ก็คือตลาดหุ้นของของไต้หวันนะครับ ใครที่สนใจตัวนี้ก็ลองไปติดต่อกองทุนดูแล้วกันว่าเขามีตัว ไทเอ็กซ์ หรือเปล่านะ ก็ถ้ามีก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะว่าถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากจะลงทุนใน ที เอส เอ็ม ซี และตัวอื่นๆด้วยนะครับ ก็ลองไปศึกษาดู ทีนี้เงินจากไทยแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยก็มีไหลเข้าไปด้วยเหมือนกันนะ ถ้ามาดูกันแค่ไทยเนี่ยมียอดออกสุทธิ ร้อยล้านร้อย เดี๋ยวเอาใหม่ออกร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ฮ่องกงเนี่ยไหลออกเจ็ด เจ็ดร้อยล้านดอลลาร์นะสหรัฐนะครับ จากที่นักลงทุนเองมองว่ามันมีโอกาสแล้วก็ศักยภาพสูงนะครับ ในขณะที่ไทยยังเจอปัญหาภายในแล้วก็การลงทุนในประเทศไทยยังดูไม่น่าเชื่อถือนะ ตลาดหุ้นไทยยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้นักลงทุน หลายรายเนี่ยเริ่มตัดสินใจครับที่จะไปลงทุนในต่างประเทศแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูนิดนึงแล้วกันว่ามันมีแนวโน้มที่จะเติบโตหรือเปล่า ทางผู้เชี่ยวชาญของ Bloomberg Intelligence เนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีการไหล เงินเนี่ยจะมีการไหลออกเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยังต่อเนื่องด้วย โดยเฉพาะตลาดที่มี รายย่อย เยอะๆด้วยนะ แล้วก็ ยังมีแนวโน้มว่านักลงทุนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนของเทคโนโลยีมากขึ้นจะช่วยให้ เขาเรียกว่าส่งเสริมและกันทำให้การลงทุนเนี่ยอย่าง อี ที เอฟ เนี่ยมันเริ่มเติบโตมากขึ้นนั่นเองนะก็ต้องไปดูกันครับว่าจะสามารถเติบโตได้มากขึ้นอย่างที่ Bloomberg เขาวิเคราะห์ไว้ไหมนะครับก็สรุปแล้วนะครับตลาดไต้หวันเนี่ยก็ได้รับ ความสนใจมากๆจากภูมิภาคในเอเชียนะครับโดยเฉพาะประเทศอย่างเราๆที่กำลังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตลาดหุ้นนะแล้วก็มองหาที่พักเงินหรือว่าหน่วยลงทุนที่น่าสนใจนะครับใครที่คิดจะย้ายเงินไปแบบนี้ลองพูดคุยกันหน่อยนะหรือใครย้ายไปแล้วก็ลองมาเล่ากันให้ฟังหน่อยนะครับว่าเออได้ผลประโยชน์คุ้มค่ากับที่ลงทุนไว้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่า ที เอส เอ็ม ซี ก็เป็นบริษัทที่ทำเซมิคอนดักเตอร์ เรียกว่ารายใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับอ่า
โอเค
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ในรถ อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบเออผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันมันดึงเราล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็เออขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะอ่าก็เป็นแก้วน้ำสองชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขาเอ่อบอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า สิบแปด ชั่วโมงความร้อนมากกว่า หก ชั่วโมงนะครับแล้วก็ บี พี เอ ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ปิดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ